สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์จ้ะ มื้อนี้ก็ย่างผ่านไปผ่านมาเนาะจ้ะ ก็เห็นหมาตัวนี้นอน โอ้ พี่น้อง นอนอย่างมีความสุขหลาย ไผผ่านไปผ่านมา ข้าพเจ้าบ่สน นอนอย่างเดียว นอนแซ่บนอนนัว คือสิอดหลับอดนอนไปทางใดเด้เนาะ อัน เจ้าหมาเอ้ย เจ้าหมาเอ้ย เกิดเป็นหมานี่ก็ดีอย่างหนึ่ง คือบ่ต้องคิดหยังหลาย อยากนอนตรงใดก็นอน อยากอยู่ตรงใดก็อยู่ อยากเฮ็ดอิหยังตามใจฉัน บ่จำเป็นต้องเกรงใจสายตาชาวโลก นี่คือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการเป็นหมาจ้ะพี่น้องคะ ผู้คนก็จับจ่ายใช้สอยย่างไปย่างมา ทางนี้ก็ย่างไปอ้ายดำ อันนี้เคย มาดามเคยเลี้ยงเพิ่นอยู่เด้อจ้าเด้อ เวลาเพิ่นหิวเพิ่นหยังก็มาดามซื้อให้ โอ้ ย่างจนเกลี้ยงเนาะ โอ้ คือสิอิ่มแล้ว มีคนอยู่ในตลาดเลี้ยงเพิ่นประจำอยู่จ้ะ บ่ต้องห่วงเด้อจ้าเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย เพิ่นมีคนเบิ่งคนดูแลค่ะ มาดามผู้หนึ่งละจ้ะ อย่างน้อยก็ดูแลกันไป เพราะว่ามันก็เป็นสัตว์เนาะ เขาก็เป็นสัตว์เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ก็เมตตาแก่สัตว์โลกทุกๆท่านนะคะ ทุกๆตัวนะคะ บางทีก็เอิ้นสัตว์เป็นท่านก็มีเนาะ ก็แล้วแต่จังหวะจ้ะ อันนี้ก็นอนอยู่หน้านี่ตลอดเวลา แต่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดไผเด้อจ้าเด้อ ความสุขหลาย ข้าพเจ้าอยู่ตรงนี้แหละ จะไม่ไปไหนพุ้นนะ ความสุขของฉัน คือการหลับแล้ว โลกใบนี้เป็นของฉันคนเดียว นอนหลับฝันอยู่บ่เนาะ ฝันว่าจั่งใดเด้เนาะ ก็อยากฮู้คือกัน โลกของหมานี่เขาฝัน อ่า เวลาเขานอนเขาฝันคือคนบ่เนาะพี่น้อง ท้องฟ้านี่ก็สวยงามจริงๆจ้ะ เมฆหมอกก็จัดระเบียบเป็นระเบียบร้อยจ้ะ สดใสสวยงามทีเดียวเด้อจ้ะเด้อ ความสุขของข้า ไผอย่าได้มากวนพะนะ คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ